โอ้ยมันสั่นเปื้อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
นี้ มีซีลนาวิกโยธินไร้อาวุธใช้ค้อนทุบพังไปหนึ่งตัว
ค้อนนั่นแหละไม่ได้ทำของเราพัง กับดักระเบิด
เห็นไหม เห็นไหมอยู่ข้างล่างอะเห็นไหม
คุณใช้อำนาจเข้าถึงเรื่อง ยังไม่นับที่ว่าข่าวกรองคุณก็ไม่ตรงเลย ไม่เห็นพูดสักคำว่าจะมีคน
เอาละผมจะลองหาทาง
นี่อยู่ข้างล่างนี่
ควบคุมและโทรศัพท์
โอ้ยตายแล้ว
ตัวสองอยู่ห่างจากแคมป์แค่ไหน เกือบครึ่งชั่วโมงตัวสามดูตัวสี่อยู่หรือเปล่า
สัญญาณไม่ต่อเนื่องก็ใกล้
ใกล้แค่ไหน
ตัวสองอยู่ในจุดระเบิด ตัวสามคอยดูตัวสี่อยู่ อยู่ใกล้กัน
เตรียมระเบิดตัวสามเผื่อไม่เป็นตามแผน
จะซักผ้าน้ำก็ไม่ไหล
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย เออมันถูกออกแบบมาให้ทุบตีแล้วก็สู้ไม่ใช่หลบซ่อนตัวเหมือนนินจา ตัวสี่มีทักษะใหม่
สมูฟู เรามาเล่นเมดบีดแบนกันนะฮะวันนี้ ผมว่าจะชนะสักตาหนึ่ง
แกนสนเลยเราเข้าตัวสี่ผ่าน ดี เอฟ เอ ตัวสามและดาวน์โหลดทุกอย่างออกมา
โอเค
แบบนี้ผมไม่เคยเล่นเลย
มีข้อความจากตัวสี่ มันว่าไง
แล้วไม่รู้
รีบจัดการต่อเลย เอาไปตัวสามอีกด้วยระเบิดเลย
ผมมาละ
ในการระเบิดไปชุดลูกนี้ลงมือ
ผมไม่รู้ผมไปอยู่ที่ไหนด้วย
ตัวสี่ค่อยๆหยุดรหัสสัญญาณของตัวสาม
ฆ่าได้คนหนึ่ง
ช่วยบอกทีว่า
ดูสักใกล้ลูกเดี๋ยวก็ตาบอดหรอก
มันเริ่มฉลาดขึ้นใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้มีคนน้อยอยู่นะฮะ
หนู เร็วเข้าบ้านนอนแล้ว
ผมพยายามจะฆ่าคนนะฮะ เอาไม่ผมตาย
ยังไงก็ช่างก็เอาซอฟต์แวร์ตัวนี้มาโปรแกรมเราจะรู้ค่าที่ปี
อะไร